กูว่าในโรงหนาวแน่ๆเลยอ่ะ
เอ้ากูสั่งผมอีกแล้วกูทำผมแล้ว
กูจะส่งที่มันด้วยไงเออกูทำลง
ผมสวยไหม
เริ่มไลฟ์แล้วนะฮะ
สวัสดีค่ะสวัสดีกาค่ะ ปราชิโก้ค่ะ
ฟาโรค่ะ
อุ้ยฟาโล ไม่สวยเลยอ่ะเฮ้ยไม่ใช่ผิดฟาโลสวยขึ้นสิ
โอ้ย สวยขึ้น
เอ
เออฟาโลสวยขึ้นเออ
อไปทำอะไรมาสวยขึ้น
ฟาโลทำอะไรมาถึงสวยขึ้นน่ะ
ฉีด
ฟิลเลอร์
อันฟิลเลอร์
อีดอกฉันต่ำค่ะเป็นพี่โก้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 
เป็นก็เหรอ
เป็นพี่โก้ไง
อ่ะยังไงบ้างวันนี้เล็กพระทัวร์หน่อยเบื้องหลัง
สลับกัน
วันนี้จะพามาทัวร์เบื้องหลังนะการแต่งหน้าของงาน
ที่จะเกิดขึ้นตอนเย็นนี้
อยากอะไรเนี่ย
กลรักแรกพบ
เดี๋ยวพาทัวร์ให้ เออทำให้
ไม่เอา
ได้เดี๋ยวเป็นตากล้องให้มึงอยู่เฉยๆมึงก็นั่งไปเฉยสิ
กูเดี๋ยวมันไปเลย เดี๋ยวอีกก็ไปเรื่อย
ชอบการที่เขาทะเลาะกัน
เออแล้วกันมันน่ารักมันน่ารักโมเม
น่ารักดีอ่ะเออมันเหมือนกับคู่รักเออ moment น่ะอันนี้คือกลรักรุ่นพี่ของจริงอันเนี้ยทะเลาะกันนะเออ
นต์ ใช่ อ่ะยังไงพี่เล็กวันนี้งานเราวันนี้มันคืองานอะไรมีอะไร
อ่ะ
กลรักแรกพบจ้ะ
ครับบอกหน่อย อุ้ย
กลรักแรกพบ
มาพบคืออะไรครับพี่
ไม่รู้จริงเหรอ
ไม่รู้
นั่นคือคลิปที่มึงอ่านไง ที่อ่านสคริปต์เมื่อกี้ไง
เออ
เออก็ปิดไลฟ์ได้แล้วค่ะอย่างเงี้ยเดี๋ยว
อ่ะพี่ออมสินเป็นไงบ้างอุ้ย เสื้อกลรักรุ่นพี่เอ้
เหรอ เอ้ ย
ย
มีสองเวอร์ชันนะคะ เวอร์ชันยับกับเวอร์ชันเรียบ
อ๋อโอเค
เออ
ซื้อได้ที่ร้านมันนี่แกงครับผม
เฮ้ย
เอ้ย
จริงๆมีเสื้ออีกตัวหนึ่งที่กำลังจะวางขายเร็วนี้
เออ
สวัสดีครับ
หายไปเลยเหรอ
หายไปเลย
พี่บอลเป็นไงบ้างฮะ
แต่ว่าเสื้อผมนะครับวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่จะเปิด pre-order
เฮ้ย
เออ
เขียนว่าโค้ดอันโก้
โอ้ย
ไปเลย
ลดเลยเหรอ
ลดเลยเหรอ
ลดไปเลย 10%
ลด 50% เลยเหรอ
โอ้โห
50% แต่สูงสุด30 บาท
เออ
เออ feel แบบว่า
เออ
ดีชอบ
แต่ว่าเสื้อของแบรนด์สวัสดีครับอ่ะ
นั่นแหละ
เออ
การทะเลาะกันเรื่องแบบเสื้ออยู่รอแป๊บนึงนะคะ
เออ
ได้ค่ะทะเลาะ
อ่ะเรามาดูพี่ฟิวบ้างตอนนี้พี่ฟิวกำลังหิว
อุ้ยหล่อมากอุ้ยดูดิ
โอ้ ย พี่ฟิว
เป็นไรอ่ะเป็นไรอ่ะ
เป็นกูไล่ต่อยแล้วแหละ
เออพี่อินมองละ
พี่มองละ
พี่อินมองละ
หึงโก้อะ
มองละ
หึงโก้แหละ
เนี่ย
พี่ฟิวแล้ววันนี้แบบน้องหมอนะทำไมไม่มา
น้องหมอนาเหรอน้องหมอนาน่าจะอยู่ต่างจังหวัดครับ
อยู่ต่างจัง
อืม
ก็เลยไม่ได้มา
ก็เลยมาไม่ได้ใช่
พี่คำผ่านไม่ใช่พี่ยูทำไมวันนี้พี่คำผ่านไม่ได้มา
ฮะ อันนี้ถ่ายนี่
วันนี้เขาไม่ได้มาเหรอ
ก็กล้องมันไม่แพนมากูก็ต้องมีเสียง
ไม่ได้มา
โอเค
กล้องพาหาโก้หน่อย
ไม่แพนไม่แพนไม่ได้แต่งหน้า
เฮ้ยโก้ได้ทำไมได้โก้สวยขนาดนี้นะ
พี่ปอน
ไม่แต่ง
เห็นปะ
โอ้โห perfect
วันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมกับ EP แรกที่จอแนแล้ว
ตื่นเต้นมากอยากดูแล้ว
มึงเอาหนังยางมาเอาหนังยางมา
อยากดูแล้วเนาะ
อยากดู
อยากรู้ว่า EP แรกอ่ะมีพวกเราหรือเปล่า
ใช่จะมีพวกเราไหม
เออว่ามีแบบมีแก๊งเพื่อนไหมนะจะสนุกไหมนะ
สุดๆบอกเลย
ซึ่ง ในช่องรีวิวการจะ on air EP แรกนะคะตอน 4 โมงเย็นนะฮะรอดูได้เลยนะ
อีกแล้วกลัว อ่ะเดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศ แต่งตัว
พี่หันเดินเองเลยอ่ะ
นี่ฮะ อันนี้คือ รับบทเป็น <laughs> พี่วีนะฮะกำลังแต่งองค์ทรงเครื่อง
ใช่
วันนี้เราตื่นเต้นไหมแบบ เฮ้ย เจ้าหลวงอะไรนะ
ลังสีมัน
ลังสีมัน
หลง
ภาพผีบอกเหรอ นี่เราอยู่ในอะไร
เป็นสส
อ๋อ
พอแล้วเดี๋ยวขอรู้เซอร์ไพรส์พอแล้วเดี๋ยวขอรู้เซอร์ไพรส์
เก่งมาก พ่อวี เขาบอกว่าไม่เจอพ่อวีนานมาก เจอแต่แบบว่าพี่หลวงอะไรนะ
เจ้าหลวงรังสีมา
พี่หลวงยินไง พี่หลวงไม่พี่หลวงใช่ไหม
หลวงพี่หรือเปล่า หลวงพี่ยินเหรอ
หลวงพี่หลวงพี่รังสีมันอ่ะแต่เราไปดูน้องมาสะกันต่อ
เอโยแมน
เย้ วันนี้เป็นอาชี เป็นอะไรนะ อีกคนหนึ่งอะบักคูณ เป็นน้องมาสะ เป็นอะไรวันนี้รับบทเป็นอะไร
รับบทเป็น โทนี่สตาร์
เฮ้ย มันยังไงอ่ะ
ขอบคุณนะที่เกิดมาบนโลกใบนี้
เห็นไหมล่ะ เออเห็นไหมล่ะ
พี่ว่าสีอะไร
เออ
สีมา
ทำไมอ่ะเห็นไหมล่ะ น้องมาร์กน่ารักมากลูกเขาบอก
วันนี้ยิ้มยัง
ทำไม
ยิ้มยัง
ยิ้มแล้ว
ไหนยิ้มให้กล้องดูหน่อย
ยิ้มให้กล้องดูหน่อย
เร็ว
ตีดีวันนี้เป็นไงบ้างตื่นเต้นไหมสำหรับ EP แรกที่จะ on air แล้ว
ตื่นเต้นมาก
ความรู้สึกยังไงบ้าง อยากรู้
ความรู้สึกก็ลุ้นนะว่า
อืม
มันจะออกมาเป็นยังไง คนดูจะสนุกเหมือนเราหรือเปล่าอย่างที่บอกมันเป็นซีรีส์ที่ทีมงานก็รอคนดูก็รอ ก็มาดูไปพร้อมกันนะว่ามันจะเป็นยังไง
ร่วมจอยไปพร้อมกันเนาะวันนี้เนาะ
ผมรู้สึกว่าคิดว่ามันจะน่าจะต้องดี
โอ้ยฝากติดตามด้วยเนาะวันนี้ on air EP แรก
ใช่ฮะ
แต่23นี้ทำไม วันอะไร
วันเกิดผม
เห็นไหมล่ะ โอเคภาพ
ผีบอกฮะ
ก็อีกเรื่องหนึ่งใช่ไหมล่ะภาพผีบอก
ไปดูได้ในโรงภาพยนตร์นะฮะ
เออโอเค อ่ะ ฝากน้องมาร์ค 3 ทุ่มสำหรับใครที่ไม่ได้มางาน
ครับสำหรับใครที่ไม่ได้มางาน
อืม
ส่วนหน้า
คนนี้จีวะก็เร็ว
วันนี้จีวะ
สำหรับใครที่ไม่ได้มางานไม่เป็นไรครับเรามาดูพร้อมกันเวลา 3 ทุ่มตรงนะครับ
ทาง
VTV Original เท่านั้น
โอเคแต่เราไปดูวันนี้กันฮะ คุณยี่หวา ยี่หวาเป็นไงบ้างวันนี้ EP แรกจะ on air แล้วลูก ตื่นเต้นไหมฮะ
ตื่นเต้นสุดๆเลย
เนาะ
ใช่ไหม
รู้สึกเป็นไงบ้าง
นานแบบนี้แล้วอะเราก็เลยรู้สึกว่าสักทีเนาะ
อืม ตื่นเต้น
ไอแล้วหนึ่งไอแล้วหนึ่ง
ตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นตื่นเต้นสุดๆเลยพี่อ่านแล้วตื่นเต้นไหม
น้ำตาไหลแน่ถ้าได้ดูเนี่ย
อันนี้มาแล้วนะน้ำตาเริ่มซึมออกมาแล้ว
อ่ะฝากติดตามหน่อย
ก็
คืนนี้สำหรับคนที่
ไม่ได้มาที่นี่ดูที่นี่กับเรานะคะก็สามารถดูพร้อมเราได้เวลา 3 ทุ่มทาง WeTV Original นะคะ
โอเค ขอบคุณอาหารของสำหรับทุกคนด้วยนะฮะ นี่เลย ขอบคุณทุกๆบ้าน ที่ส่งอาหารมาให้น้องๆ อ่ะสุดท้ายพี่อินฝากให้คนติดตามหน่อยสำหรับแฟนๆที่ไม่ได้มา
<coughs> ก็ ครับสำหรับคนที่ไม่ได้มาก็ดูพร้อมกัน3 ทุ่ม ใช่ EP 1แล้วก็ EP 2ไปเลย
ดูทางที่ไหน
ทาง WeTV แล้วปั่นเทรนตอนไหนวะ งง
มันมีอยู่มีตารางที่ WeTV เขาจัดการอยู่
โอเคเชื่อ
ไอ้พวกไปทำอะไร
ยีกหลังวะ
ยีกหลัง อ่ะ ไปติดตามกันเจอกันแล้ว